หนังสือเสียงเรื่องนี้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ห้ามมิให้ทำซ้ำ แก้ไข ดัดแปลง หรือกระทำการอื่นใด เพื่อเผยแพร่ต่อสาธารณชน หรือเพื่อหาประโยชน์ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของลิขสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษร หนังสือเสียงเรื่องขอเพียงใจจันทร์ เขียนโดย Pasrasaa บทที่ ยี่สิบหก แตกหัก ใจเย็น ใจเย็นๆไว้สิ นี่เขากำลังฟังความข้างเดียวอยู่นะ ใจเย็นๆ สงบใจไว้พัทวี สงบใจ เขาต้องการคำพูดของออนอิน คำพูดของเธอจะเป็นตัวตัดสินทุกอย่าง ไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ออนอินจะยังเป็นคนที่เขารัก และจะรักตลอดไปด้วย แล้วเธอรักเขาแน่หรือ เธอรักเขาเหมือนที่เขารักเธอหรือเปล่า เขาเล่าอดีตอันเลวร้ายทุกอย่างให้ฟังอย่างเชื่อใจและไว้ใจ อีกทั้งยังมั่นใจว่าออนอินต้องรับได้ในสิ่งที่เขาเคยผิดพลาด ขณะเจ้าหล่อนกลับปกปิดมันไว้อย่างเงียบเชียบ เป็นเพราะอับอายเกินกว่าที่จะเปิดปากเล่าหรือเป็นเพราะ เขาไม่ได้รับความไว้วางใจจากคนรักของตัวเองเลย ทำไมต้องปิดบังเขาด้วย พัทวีเกือบสะดุ้ง เมื่อคนที่ไปห้องน้ำกลับมานั่งที่ตัวเองแล้ว และกำลังเจ้ยเจ้าเจรจา ห้องน้ำที่นี่น่ารักจัง ลั่นทมเต็มไปหมดเลย ขนาดลายกระเบื้องยังเป็นลั่นทม คิดดู บางอย่างแปลกไป ไม่ ไม่ใช่บางอย่าง ทุกอย่างเลยต่างหาก บรรยากาศรอบๆตัว ท่าทางและ สายตาของคนตรงหน้า ทำไมกัน หญิงสาวฉุกคิดขึ้นได้ในชั่ววินาทีที่ได้สบตาคู่นั้น ทำได้เพียงนั่งนิ่ง เมื่อคนที่น่าจะเปิดประเด็นขึ้นมาสักประเด็นกลับเอาแต่นิ่งเงียบ ที่สุดเธอต้องเป็นคนถาม พี่แพทมีอะไรหรือเปล่า ไม่ พี่ไม่มี อินต่างหากที่มี อินหรอ อินมีอะไร ทำไมอินไม่รู้ ชายหนุ่มส่ายหน้า อดยิ้มเยาะไม่ได้ บอกตัวเองไม่ได้ว่ารอยยิ้มนั่นเพื่อใคร เพื่อเจ้าหล่อนหรือว่า เพื่อตัวเอง อินรู้ แต่อินไม่พูดต่างหาก คิ้วเรียวขมวดมนอย่างไม่เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้แม้แต่น้อย อะไร พี่แพทพูดอะไร อินไม่เข้าใจ เมื่อกลางวันในทะเล พี่ขอให้อินเล่าอดีตให้พี่ฟัง ตอนนี้พี่ขอให้อินเล่าอดีตอินให้พี่ฟังอีกรอบ ได้ไหม ไม่ได้ อ่อนอินสวนกลับเมื่อฟังคำขอจบ น้ำเสียงที่ใช้ฉุนเฉียว เพราะไม่เข้าใจเลยว่านายพี่แพทจะมารื้อฟื้นหาอดีตทำไมกัน อินไม่สนใจอดีต มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป มันไม่สามารถใช้ตัดสินอะไรได้ แต่มันก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความไว้เนื้อเชื่อใจสำหรับพี่ อิน ถ้าอินไม่เล่าให้พี่ฟัง ก็แปลว่าอินไม่ไว้ใจพี่เลย และถ้านั่นเป็นความคิดพี่แพท อินก็ช่วยอะไรไม่ได้ ชายหนุ่มนิ่งงัน รู้สึกเหมือนโดนระดมทุบไปทั้งตัวไม่ยั้งด้วยคำพูดของคนตรงหน้า ความอดทนอดกลั้นทั้งหมดสิ้นสุดลง เพราะความไม่ใยดีที่ตนได้รับ มือใหญ่ชี้นำทางไปที่โต๊ะของคนที่มาโยนระเบิดเวลาที่ใกล้ระเบิดเต็มทีใส่เขาไว้ เมื่อออนอินหันไปมองตาม คำถามที่ใช้น้ำเสียงได้เย็นชาอย่างที่คนถามไม่ได้ตั้งใจก็ดังขึ้น และผู้ชายคนนั้นก็เป็นอดีตที่อินไม่เคยใส่ใจใช่ไหม ออนอินเพ่งมองอยู่ชั่วครู่ โดยไม่มั่นใจเลยว่าผู้ชายคนนั้นคือคนไหน หากทันทีที่เห็น หญิงสาวก็มั่นใจโดยฉับพลัน มัน เธอจำมันได้ มันก็เป็นหนึ่งในผู้ชายสารเลวที่เคยจะซื้อเธอเพื่อสนองตัณหา ดีกว่าคนอื่นๆหน่อยที่ไม่ได้บีบบังคับหรือใช้กำลังข่มขู่ เมื่อเธอแกล้งเสนอราคาสูงลิ่ว น่าตกใจของออนอินกลายเป็นคำตอบของทุกคำถามที่ต้องการ ปัทวีเม้มปากสนิท นั่งนิ่งราวกับรูปปั้น เกรงว่าหากขยับตัวสิ่งแรกที่เขาจะทำคือการคว้าร่างบอบบางนั้นมาหักให้แหลกคามือ สายตาซึ่งใช้มองผู้หญิงอันเป็นที่รักดูเฉยชา ราวกับกำลังมองคนแปลกหน้า และนั่นก็เพราะในตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จักออนอินเลยสักนิด ไม่รู้จักเลย แม้สักเสี้ยวที่เป็นตัวตนแท้จริงของเธอ หญิงสาวหน้าร้อนวูบ เมื่อหันกลับมาเห็นสายตาที่เขาใช้มองเธอ เธอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างที่กำลังชื่นชมการตกแต่งห้องน้ำอยู่ เธอไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างระหว่างที่เธอแอบฝันว่าห้องน้ำเรือนหอของเธอและพัทวีต้องตกแต่งสไตล์นี้ แต่ที่แน่ๆ เธอรู้ว่าชายหนุ่มคิดว่าเธอ ขายตัว แล้วเธอจะต่อสู้มามากมายเพื่ออะไร เธอต้องชกหน้าคนที่จะทำร้ายเธอ จะดิ้นรนคว้าของแข็งใกล้มือมาฟาดหัวคนที่จะทำร้ายเธอไปทำไม ถ้าการที่เธอต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผู้หญิงอย่างแหนหวง กลับจบลงด้วยความเลวร้ายและปวดร้าว เพียงเพราะผู้ชายงี่เง่าไม่กี่คนได้เจอกัน พอรู้สึกว่าตัวเองไม่อาจทนนั่งตรงนี้อยู่ได้อีกต่อไป หญิงสาวก็ลุกพรวดขึ้นและวิ่งออกไปอย่างที่ใจนึก พัทวีผุดลุกขึ้น ทำท่าจะวิ่งตามอย่างลืมตัว หากพนักงานเสิร์ฟที่เข้ามาขวาง ยื่นถุงอาหารให้พร้อมบอกราคาอาหารทั้งหมดอย่างเร็วรวด ก็ทำให้ต้องหยุดชะงัก กระเป๋าสตางค์ถูกล้วงออกมา หยิบแบงค์ใหญ่พอจะจ่ายค่าอาหารและทิปชนิดเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยัดลงไปในมือบริกร ถุงอาหารถูกคว้าติดมืออย่างไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ขณะวิ่งตามคนที่นำหน้าไป ไม่นานก็คว้าแขนเล็กของคนที่วิ่งอย่างไม่คิดชีวิตไว้ได้ ดึงให้หันกลับมามองกัน กดเสียงใส่ หนีทำไม คนเราหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีความจริงไม่ได้หรอก ไง ผู้ชายคนนั้นก็เป็นอดีตที่อินไม่เคยสนใจด้วยสินะ ใช่ ไอ้สารเลวนั่นเป็นคนที่อินไม่เคยสนใจ ไม่ใช่มันคนเดียวหรอกนะ ยังมีอีกหลายๆคนที่อินไม่สนใจเหมือนกัน อีกหลายๆคน ส่วนหนึ่งของประโยคกลับไม่ยอมผ่านหูเขาไปอย่างที่ควรจะเป็น มันดังก้องสะท้อนไปมาอยู่ในหู มือใหญ่บีบแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว น้ำเสียงที่พูดเย็นเยียบ อีกหลายๆคน หลายคนเลยสินะ ที่อินไม่เคยสนใจ ใช่ อินไม่สนใจ หรือพี่แพทสน หญิงสาวรอยหน้าถามด้วยอารมณ์คุกรุ่น และคำตอบที่ได้รับก็ทำให้อารมณ์โมโหต้องปะทุ แล้วพี่ไม่ควรสนหรอ ถ้าอยู่ๆก็มีผู้ชายเดินมาบอกว่าเคยซื้อแฟนตัวเอง พี่ไม่ควรสนหรอ ถ้าเจ้าสาวพี่เคยขายตัว อ้อ ไม่ใช่แค่เคยขายตัวเฉยๆสินะ เห็นบอกว่าหลายคน งั้นคงต้องพูดว่าเคยขายตัวเป็นอาชีพหลัก ก่อนทันได้ตั้งตัว ภัทวีก็รู้สึกเจ็บแปลบที่ซี่แก้ม หน้าสะบัดไปตามแรงมือที่กระทบมาอย่างรุนแรง ชายหนุ่มหันกลับไปมองหน้าคนที่ทำร้ายกัน แต่ต้องสะบัดหน้ากลับอีกรอบ เมื่อเจ้าหล่อนตบซ้ำรอยเดิมด้วยความแรงที่ดูเหมือนจะเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัว เพียงปลายสายตาเห็นฝ่ามือเล็กที่พิษร้ายเอาเรื่องเงื้อง่าขึ้นอีกครั้ง ก็ทิ้งของในมือแล้วรวบมันไว้ได้ทันควัน ก่อนจะรัดมันด้วยความแรงชนิดที่ทำให้ออนอินนิ่วหน้า แต่ก็กัดฟันปิดกั้นเสียงร้องไว้ได้ทันท่วงที และเปลี่ยนเสียงร้องมาเป็นคำพรุสวาท เท่าที่สมองซึ่งกำลังหมุนติ้วด้วยความโกรธาจะคิดได้ในตอนนี้ สำหรับคำพูดโสมมที่ออกมาจากปากโสมมโดยใช้ใจโสมมของคุณคิดมันขึ้นมา คนฟังบีบแขนเล็กในมือตัวเองทั้งสองข้างแรงขึ้นอีกเท่าตัว ไม่สนใจว่าเจ้าของแขนจะดิ้นรนอย่างไร ไม่สนใจด้วยว่าหน้าหวานนั้นจะแสดงความเจ็บปวดออกมามากเพียงใด ความโกรธเกรี้ยวที่เพิ่มมากขึ้นทำให้คนแข็งแรงกว่าลืมตัวไปชั่วครู่ แล้วคุณสะอาดนักเหรอ อดีตโสมมที่คุณเคยเกลือกกลั้ว กับแค่คำพูดว่าไม่สนใจ มันไม่ได้ทำให้คุณล้างมันออกไปจากตัวได้หรอกนะ มันจะเน่าเหม็นติดตัวคุณไปจนวันตายนั่นแหละ หญิงสาวส่งเสียงกรี๊ดอยู่ในลำคอ เริ่มดิ้นรนให้หลุดจากพันธนาการแข็งแกร่งนั่น ไม่ใช่เพื่อจะวิ่งหนี หากเพราะอยากตะบันหน้าคนปากดีสักสองสามทีอย่างไม่กลัวว่าเขาจะเอาคืน แต่ทำยังไงได้ในเมื่อมือทั้งสองไม่มีทางหลุดจากคีมเหล็กนั่นเลย แต่ออนอินก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้เท้าไม่เป็น หญิงสาวเริ่มเหวี่ยงขาไปข้างหน้าหวังจะทำร้ายเขาให้ได้มากที่สุด พัทวีไม่เจ็บเท่าไหร่นัก เพราะการเตะของหญิงสาวไม่รุนแรงด้วยระยะที่ไม่เพียงพอ แต่มันยิ่งทำให้เขาโมโหด้วยความรำคาญที่เพิ่มขึ้น ชายหนุ่มจับร่างบางเหวี่ยงออกไป เมื่อเห็นว่าพื้นทรายตรงหน้าปราศจากหินหรือสิ่งที่อาจจะเป็นอันตรายหากไปกระทบเข้า ดอกลั่นทมที่หลุดร่วงจากใบหู ทำให้สายตาของออนอินจับจ้องอยู่กับมันได้ชั่วครู่ ความเจ็บในใจยิ่งเพิ่มมากขึ้นเมื่อนึกได้ว่ามันมาอยู่กับตัวเองได้อย่างไร มือเล็กคว้ามันมาบีบไว้แน่นก่อนลุกขึ้นตั้งหลัก แทบจะทันทีกับที่เจ้าหล่อนลุกขึ้นยืนบนพื้นทรายได้ ชายหนุ่มก็ต้องตั้งรับคนที่โผล่เข้าใส่กันอีกรอบ คราวนี้เขาเลือกที่จะไม่เหวี่ยง แต่จับบิดให้หันหลังให้เขา ไม่ทันคิดว่ากล้ามเนื้อซึ่งผิดที่ผิดทางจะเจ็บปวดเพียงใด กระทั่งหญิงสาวหลุดเสียงร้องออกมา แม้จะเพียงนิดแต่ก็ถือว่าเป็นผลดี เพราะพัทวียอมปล่อยคนบ้าเลือดให้เป็นอิสระ และพูดขึ้นทันทีที่คนบ้าเลือดทำท่าว่าจะพุ่งเข้ามาทำร้ายกันอีก คราวนี้ผมสวนนะ น้ำเสียงเด็ดขาดและท่าทางจริงจังนั้น หยุดเจ้าหล่อนได้ชะงัดนัก อ่อนอินยืนหอบอย่างรุนแรงตามความเกรี้ยวกราดที่มีอยู่ในตัว ส่งสายตาเชิดเฉือนไปทางคนที่ยืนนิ่งจ้องกันอยู่นั่น พักหนึ่งก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นริกที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ผู้ชายเฮงซวย แล้วคุณดีนักหรือไง คำที่สวนกลับมาทันควันเล่นเอานิ่งอึ้ง รับรู้ถึงเข็มนับร้อยนับพันที่กำลังทิ่มแทงอยู่ในใจตอนนี้ ในตาเริ่มร้อนเผา พักเดียวภาพตรงหน้าก็พร่าเลือน น้ำเสียงที่ใช้พูดยังสั่นไหว หากคราวนี้มันตัดพ้อและแสดงความน้อยใจอย่างที่คนพูดก็ปิดบังไว้ไม่ได้ หรือแม้จะปิดได้ หากตาสีน้ำตาลอ่อนที่กำลังท่วมท้นด้วยน้ำตาคู่นั้น ก็บอกออกมาหมดแล้วว่าเธอรวดร้าวใจเพียงใด ไม่ ไม่ดี ไม่มีอะไรดีหรอกผู้หญิงอย่างฉัน ไม่มีอะไรดีเลย แม้แต่ในสายตาของคนที่คิดว่ารักกัน ประโยคนั้นกรีดใจคนฟังอย่างรุนแรง หากสู้ไม่ได้กับน้ำตาที่ร่วงริน อ่อนอินเจ็บปวด เขารู้ วินาทีนั้นพัทวีเกือบคว้าผู้หญิงตรงหน้ามากอดไว้แน่นๆ และขอให้ทุกอย่างเป็นเหมือนฝันร้ายที่ผ่านมาและจะผ่านไป แต่ทิฐิก็ทำให้ได้แต่คิด อ่อนอินเจ็บ แล้วเขาล่ะ เขาไม่เจ็บกว่าหรือ ทั้งๆที่เขารัก ทั้งๆที่เขาไว้ใจ และพร้อมจะยอมรับทุกอย่างไม่ว่ามันจะเลวร้ายแค่ไหน แต่เจ้าหล่อนไม่ให้ความร่วมมือเอาเสียเลย ในที่สุดเรื่องก็ดูจะเลวร้ายลงทุกทีทุกที อ่อนอินปาดอกไม้ที่เหลวแหลกอยู่ในมือไปยังอกกว้างนั้นเต็มแรง หวังให้ความเจ็บปวดหลุดออกไปพร้อมดอกไม้ที่มีสภาพไม่ต่างจากใจเธอตอนนี้ หันหลังกลับ เดินห่างไปช้าๆ หากเมื่อน้ำตาเริ่มมีมากขึ้นตามความรู้สึกเจ็บปวดที่เพิ่มมากขึ้น เท้าทั้งสองก็เริ่มออกวิ่ง พัทวียืนนิ่งมองตามจนร่างเล็กนั้นลับตาไป หันไประบายอารมณ์ด้วยการเตะทรายแทน ชั่วครู่จึงเริ่มออกเดินตาม โดยไม่ลืมหยิบถุงอาหารติดมือไปด้วย เมื่อมันจะทำให้ผู้เป็นแม่ไม่รู้สึกถึงเรื่องแย่ๆ ในคราวนี้ ส่วนน้องสาวคงรู้อยู่แล้ว เพราะสภาพของคนที่เพิ่งวิ่งไปคงฟ้องได้ดีกว่าคำพูดใดๆทั้งหมด และนั่นก็เป็นเรื่องจริง พันธิตราอุทานขึ้นอย่างตกใจ เมื่อเดินไปเปิดประตูและเห็นสภาพกระเซอะกระเซิงของออนอิน หากยังไม่ทันได้ไต่ถามก็ต้องตกใจมากขึ้น เมื่อคนที่เพิ่งเข้าห้องเดินไปเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการพูดจาใดๆทั้งสิ้น อะไรคะพี่อิน พี่อินเป็นอะไร แล้วนี่เก็บของทำไมคะ จะไปไหน พี่อินคะ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีคำตอบใดจากคนที่กำลังยัดเสื้อผ้าลงกระเป๋า เมื่อคนถามเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีแน่จึงรีบเปิดประตู หวังไปตามใครสักคนมาช่วย อะ พี่แพทคะ หญิงสาวร้องเรียกคนที่เปิดประตูออกไปแล้วเจอพอดี แต่สีหน้าของคนที่ตนเรียกนั้นยิ่งทำให้น่าตกใจกว่าคนที่อยู่ในห้องร้อยเท่า เพราะหน้าเคร่งเครียดนี้เธอจำได้ว่าไม่ได้เห็นมานานหลายปีมากแล้ว แม้จะแสนซื่อเพียงใด หากพันธิตราก็ไม่ได้โง่ เธอเดาได้ถูกเพ่งว่าสองคนนี้ต้องทะเลาะกันแน่ๆ หากสาเหตุล่ะ เท่าที่จำได้ คู่นี้ไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงสักครั้ง เนื่องจากวุฒิภาวะที่มั่นคงของคนทั้งคู่ มีบ้างที่พี่อินงองแงรนเรเกเร แต่ทุกครั้งพี่แพทก็คุมเกมได้อยู่เสมอ แล้วคราวนี้ คือพี่อินกำลังเก็บของเหมือนจะกลับบ้าน เกิดอะไรขึ้นหรอคะ พัทวีถอนใจเฮือก ยังไม่ทันเอ่ยคำใด คนที่เปิดประตูหิ้วกระเป๋าออกมาก็เรียกร้องความสนใจให้หันไปมอง ชายหนุ่มรั้งไว้เมื่อออนอินทำท่าจะเดินจากไป จะไปไหน กลับบ้าน หากคนจะกลับบ้านก็ต้องขืนตัวไว้สุดฤทธิ์ เมื่อคนบ้าอำนาจเริ่มลากเธอกลับเข้าห้อง แถมยังดึงกระเป๋าออกจากมือเหวี่ยงไปมุมห้อง ขณะที่ตัวเธอก็โดนเหวี่ยงลงบนเตียงด้วยเช่นเดียวกัน เราจะกลับพร้อมกันพรุ่งนี้ ฉันจะกลับวันนี้ ออนอินลุกขึ้นและยืนยันเสียงเข้ม หากไม่ติดว่าพันธิตราเข้ามารั้งไว้ เธอคงจะได้ผลักอกหนาๆนั้นอย่างที่ใจนึกไปแล้ว เราจะกลับพร้อมกันพรุ่งนี้ ชายหนุ่มทวนประโยคเดิมออกมา และประสานสายตากับคนจะขัดคำสั่งนิ่ง สายตานั้นสงบนิ่ง แต่ก็น่ากลัวเหมือนน้ำลึกที่อาจจะมีสัตว์ร้ายโผล่มาตอนไหนก็ได้ไม่มีใครรู้ นั่นทำให้พันธิตราซึ่งดูจะคุ้นเคยสายตานั้นเป็นอย่างดี ต้องเกาะแขนคนข้างตัวไว้เกลี้ยกล่อมเสียงเบา กลับพรุ่งนี้เถอะนะคะพี่อิน ตอนนี้ดึกแล้ว รถคงจะหมดแล้ว กลับพรุ่งนี้พร้อมแพน พร้อมแม่นะคะพี่อิน และคำว่าแม่ก็ทำให้ออนอินนึกได้ว่ายังมีผู้ใหญ่อีกคนที่เธอต้องเห็นหัว การทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองเป็นใหญ่เช่นนี้อาจจะไม่ดีนัก ท่าทางยอมจำนนของหญิงสาวทำให้พัทวีหันหลังเดินออกจากห้องไปอย่างเฉยเมย ไม่แม้แต่จะหันหลังกลับมามองคนที่เริ่มจะเสียน้ำตาอีกรอบ อ่อนอินทรุดตัวลงนั่งบนที่นอน ร้องไห้อย่างสุดกลั้น เริ่มคิดมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นและสิ่งที่กำลังจะเกิด โดยเฉพาะสิ่งที่เกี่ยวกับความรักของเธอ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและพัทวีจะต้องสิ้นสุดลงตรงนี้จริงๆหรือ ความรักของเธอจะจบลงตรงนี้ จริงๆหรือ แล้วเธอจะทำใจได้แค่ไหนในเมื่อเธอเคยชินกับการมีเขาข้างกายไปเสียแล้ว เธอจะทำใจได้แค่ไหน ในเมื่อที่ผ่านมาเธอรู้สึกเสมอว่าเขาเป็นทุกๆอย่างในชีวิต ที่เธออยู่ได้โดยไม่มีน้องชายก็เพราะเขา ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป ถ้าพัทวีจะไม่ใช่คนของเธออีกต่อไป เธอจะทำอย่างไรหนอกับชีวิตที่ไม่มีเขา เธอจะทำอย่างไรหนอระหว่างที่ต้องโดดเดี่ยว ในขณะที่น้องชายเธอยังไม่กลับมา เธอจะทำอย่างไร และท้ายสุด เธอก็ต้องกอดคอร้องไห้กับคนที่อุตส่าห์ร้องเป็นเพื่อน พันธิตาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะเคยแต่โดนผู้หญิงที่แสนจะเข้มแข็งคนนี้ปลอบ เมื่อต้องสลับบทบาทกัน พันธิตาก็พบว่าเธอทำได้ไม่ดีเท่าที่ผู้หญิงคนนี้เคยทำให้เลย ในห้องที่ติดติดกันนั่นเอง คนที่ตั้งใจว่าจะทำให้เหตุการณ์ทุกอย่างดูปกติ เพื่อไม่ให้แม่ต้องมาเครียดไปด้วย กลับทำให้ความตั้งใจพังยับลงกับมือ เพราะพอเห็นหน้าแม่ พัทวีก็สวมกอดแน่น เหมือนไม่อาจยืนได้ด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้ว แม้ไม่มีน้ำตา ก็ไม่ได้แปลว่าความปวดร้าวนั้นน้อยกว่าใครอีกคนที่กำลังร่ำไห้อยู่อีกห้อง พิจิตราโอบรับลูกชายอย่างไม่มีข้อแม้ใดๆ ความสงสัยที่มีมากมายไม่ได้เอ่ยถาม เพื่อให้ลูกตัดสินใจเองว่าต้องการเล่าให้ฟังหรือไม่ ชั่วครู่พัทวีจึงพาแม่มานั่งที่เตียงอย่างช้าๆ ด้วยท่าทางเลื่อนลอย เหมือนกำลังทบทวนบางอย่างที่มันหนักหนาสาหัสเหลือแสน ก่อนจะค่อยๆถ่ายทอดฝันร้ายที่เพิ่งได้เจอ และดูจะไม่ยอมผ่านพ้นไปง่ายๆให้แม่ฟัง เมื่อเล่าจบ ความเจ็บในใจก็ทำให้ต้องซบลงกับตักแม่ คนที่มั่นใจว่าจะรักและยืนข้างเขาเสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พิจิตราลูบผมลูกชายแผ่วเบา ความสงสารเอ่อท้นหัวใจเมื่อรู้ว่าลูกรู้สึกอย่างไร พัทวีรักออนอิน รักมากอย่างที่เธอสัมผัสได้ในทุกครั้งที่ลูกชายเอ่ยถึง จริงจังจนเริ่มเกริ่นเกริ่นเรื่องงานมงคลด้วยการถามถึงแหวน ซึ่งเธอตั้งใจเก็บไว้ให้สะใภ้ตัวเอง คราวนี้คงเหมือนโลกถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา แบบไม่ให้ตั้งตัวเสียด้วย สวรรค์ช่างกลั่นแกล้งจริงหนอ หนูอินเป็นคนดีนะแพท เท่าที่แม่ดู แม่ไม่คิดว่าอินจะ แพทก็ไม่คิด ไม่เคยคิด แพทยังรักอินอยู่หรือเปล่าลูก พัทวีนิ่งอึ้งไปพัก เหมือนจะค้นหาคำตอบของคำถามนั้น ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว รักครับ แต่แพทเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอินรักแพทหรือเปล่า แพทอาจจะแค่เข้าไปในชีวิตอินอย่างถูกจังหวะ อินอาจจะกำลังต้องการใครสักคนพอดี เพราะอาจกำลังจะไป แม่ไม่คิดอย่างนั้นนะลูก อินไม่ใช่คนอย่างนั้น ไม่ครับแม่ แพทหมายถึงว่า อินเองก็อาจจะไม่รู้ตัว อินอาจจะคิดว่าสิ่งที่รู้สึกกับแพทมันเรียกว่าความรัก ทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ ชายหนุ่มหลับตาลง เพื่อซ่อนความเจ็บร้าวที่แสดงออกทางแววตา ความคิดที่ว่าความรักครั้งนี้ของเขาจะต้องจบลง กำลังทำร้ายความรู้สึกกันอย่างรุนแรงจนเจ็บปลาบในอก อยากจะร้องไห้ แต่ก็เจ็บจนชาเกินกว่าที่น้ำตาจะไหลออกมาได้ ความรักของเขามันกำลังจะมาถึงทางตัน และมันอาจถึงคราวต้องสิ้นสุดลง ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากเรานะคะ